เรื่องนอนนะครับ เราต้องเข้าใจ circadian rhythm ของเรา circadian rhythm คือกลไกของร่างกายนะครับ ในการที่เราเนี่ยจะหลับหรือตื่น มันจะเป็น rhythm หรือว่าเป็นจังหวะของชีวิต <laughs> ฟังดูคล้ายๆเพลง เวลาที่เราจะหลับหรือตื่นเนี่ย มันจะถูกควบคุมโดยแสง โดยแสงเป็นหลักเลยนะครับ เราวิวัฒนาการมาพร้อมกับแสงอาทิตย์ ว่าเมื่อไหร่มีแสงเข้ามาในตา เมลาโทนินของเราจะไม่หลั่ง อันนี้คือหลั่งเพราะว่าตอนกลางคืนมัน stimulate stimulation แปลว่ากระตุ้น ความมืดกระตุ้นการนอน เมลาโทนินคือฮอร์โมนของเราที่ผลิตโดยต่อม pineal gland ที่อยู่ในลึกส่วนลึกของสมอง คือเมื่อไหร่มืดมากๆเนี่ยนะครับ แล้วเป็นเวลาที่ถูกต้องที่ร่างกายของเราเคยชินกับเวลานั้น แล้วมันมีตัวอื่นด้วยนะ เช่นความเย็น เสียง ความเคยชินของร่างกาย เวลาที่ไม่มีแสงเข้ามาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าตัว pathway